สวัสดีค่ะ ในวันนี้พี่อ้อก็จะมาคุยกับพคลรถ มุกดาหารสะหวันนะเขตนะคะ วันนี้รถเขาก็มาเช็ค ได้กำหนดเวลาเช็คก็ต้องตีมากรุงเทพแล้วก็วันนี้ได้เสริมออกไปมุกดาหารนะคะ เป็นรถมาตรฐานชั้น2เนาะป2ไม่มีห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามกับ พี่เขาเนาะว่ารถมุกดาหารสะหวันนะเขตอะเปิดวิ่งหรือยังนะคะ เดี๋ยวตามพี่อ้อมมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปถามกับพี่เขานะคะ เดี๋ยวเราไปถามกับพี่เขาเพราะเขาขับรถสะหวันนะเขตแล้วเขาก็ มาซ่อมรถที่มาตรวจสภาพรถเนาะเขาเรียกตรวจสภาพรถไหมพี่ เดี๋ยวเราตามมาถามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
เราก็มาถามพี่เขานะคะ
ครับ
พี่ก็ แนะนำตัวได้เลยนะคะพอขอรอสะหวันนะเขตเรา
ครับ ผมพคลสวรรณเขตครับนายสมบัติโพธิ์สงครามครับผม ขับรถ 4-002 ครับ
มุกดาหารสะหวันนะเขตนะคะ
มุกดาหารสวรรณเขตครับผม
เริ่มวิ่งตั้งแต่เมื่อไหร่อะพี่ หลังจากโควิดมา
เริ่ม หลังจากโควิดมาครับเดือนมิถุนาครับวันที่9มิถุนา
อ๋อเริ่มที่อ๋อไอ้วังเวียงเนาะที่ยังไม่วิ่งแล้ววังเวียงก็เริ่มวิ่งยังไม่รู้อุดรวังเวียง
ครับ ก็เริ่มแล้วครับ
อ๋อ
เริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้วครับ
แล้ว จากมุกดาหารไปสะหวันนะเขตอะ ออกตั้งแต่เวลาไหนมั่งอะพี่มีกี่วินอะ
เริ่มเที่ยวแรก6:30 7:30 8:30 9:45เป็นรถไทยเราแล้วหลังจากนั้นก็ถัดไปก็ 10:30 11:30เที่ยงครึ่งจะเป็นรถลาว แล้วของเราก็จะมีอีกรอบบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองครึ่งบ่ายสามครึ่งแล้วก็ ฝั่งของเราเขาจะมาต่อ4:30 5:30แล้วก็ทุ่มหนึ่งเที่ยวสุดท้าย
โอ้ รถมีกี่วินอะ10 วิน
สิบ
เลย
ครับ12วินสิทั้งครับทั้งครับทั้งไทยทั้งลาว
12 วินเลยนะคะ โอ้รถ
ทั้งไทยทั้งลาว
เยอะเนาะพี่เนาะ
ครับเยอะครับผม
วิ่งเยอะกว่าทุกสายในรถต่างประเทศเลยไหมอะ
ใช่ใช่ใช่เยอะเยอะเยอะกว่ามีทุกชั่วโมงอ่ะมีทุกชั่วโมง
เยอะ เออแล้วค่ารถกี่บาทอะพี่
ครับทุกชั่วโมง ค่ารถ45บาทเราไปบวกค่าล่วงถ้าวันไหนโดนเสาร์อาทิตย์แล้วมีค่าล่วงก็อีก5บาทก็เป็น50บาท
อ๋อค่าล่วงเวลาสำหรับพนักงานที่ด่านเขาใช่ไหม
ครับใช่ใช่สำหรับตมครับ5บาทคนละ 5บาท
อ๋อเออมีบางทีมีผู้โดยสารเขาเคยถามนะว่า5 บาทค่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับค่าตมเราต้องไปเสียค่าตมถ้าเราล่วงเวลาคือต้องเสียค่าตม
อืมแต่
อย่างเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์อย่างเงี้ยหรือถ้า4:30เป็นต้นไป
อ๋อ
หรือก่อน8:30ครับเราต้องเสียค่าล่วงครับ
ใช้เวลาวิ่งประมาณกี่โมงกี่ชั่วโมงอะพี่
ใช้เวลาระยะเดินทางใช้เวลา1ชั่วโมง
ชั่วโมงกี่กิโล
อยากออก 6:30 มันแค่18กิโลแต่มันไปเสียเวลาอยู่ที่ด่านครับจำ
อ๋อ
เสียเวลาจำที่ด่านไทยแล้วก็ไปจำที่เข้าด่านลาว ก็สรุปแล้วคือออก6:30จะถึงบขสลาวคือ7:30
แล้วที่ เที่ยวมีไหม
ที่เที่ยวก็ม
สวรีรณเขต
ครับมีเยอะครับ
เยอะใช่ไหม
ครับมีเยอะมีเยอะ
อืม
ก็มีพระธาตุอีหังพระธาตุโพน แล้วก็อยู่ในสวรรณเขตครับผมมีครับผม
อ๋อ รถเราก็คือวิ่งสวนไปกลับอยู่เนาะ
รถเราก็วิ่งสวนกันไปกับ
อ๋อรู้แล้วถ้าวิ่งวินเยอะอย่างเงี้ยรถเราจะไม่ได้ไปนอนที่นู่นใช่ไหมไปได้กลับเย็นใช่ไหม
นะครับ ไม่มี คือไปพูดง่ายว่าตอนเย็นคือกลับบ้านใครบ้านเรา
เออพอเราเช้าแล้วก็พอตอนเย็นเขาก็กลับบ้านเขาเนาะโอ้ยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่ได้นอนบ้านทุกวันเนาะ
ครับใช่ ครับใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่นอนบ้านทุกวันครับผมครับ
อืม แล้วมีอะไรที่ผู้โดยสารที่เขาอยากจะรู้แนะนำอีกไหมพี่
ได้ ก็ ส่วนมาก
เบอร์โทรติดต่อก็ติดต่อเบอร์สถานีได้เลยเนาะสอบถาม
ติดต่อเบอร์ทานีได้ครับผมโอเคครับติดต่อทานีได้เลยครับติดต่อได้ตลอด
อืม แนะนำผู้โดยสารที่เขาจะเดินทางไปสะหวันนะเขตต้องมีใบพาสปอร์ตด้วยเนาะ
ครับ ถ้าผู้โดยสารที่อยากจะไปแบบฉุกละหุกแบบกระทันหันก็ไปทำไอ้บริพัตร40 บาทอยู่ที่หน้าด่าน
อ๋อ ได้กี่วันนะพี่
ได้ 3 วันครับ3 วันกับ2 คืน
ประมาณกับ2 คืนถ้าไปเที่ยวเนาะพี่เนาะ
ครับ ถ้าไปเที่ยวครับผมแต่ถ้า อยากจะไปอยู่นานๆก็ใช้พาสปอร์ต
อ่าเบอร์โทรสถานีเดี๋ยวพี่อ้อทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะคะ
ครับ พาสปอร์ต ครับโอ้ได้ได้โอเคครับผมได้
โอ้ยวินเยอะมากเลยผู้โดยสารเดินทางง่ายมากเลยถ้าจะไปสะหวันนะเขตเนาะ
โอเค ครับ ครับสะดวกสะดวกสะดวกครับผมใช่ครับผม
โอ้โหเยี่ยมเลยอะแล้วมีคนไหมพี่ช่วงเนี้ย
ครับ นั้นณตอนนี้เริ่มมีคนเยอะแล้วครับ
เริ่มเยอะแล้วเนาะไม่วิ่งขาดทุนกันแล้วเนาะ
เพราะ ครับคือณตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าเราก็ไปหาเที่ยวเขาเขาก็มาเที่ยวเรา
อ๋อ
เพราะมันต่างคนต่างสบายแล้วไงโควิดมันก็
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับผม
วันนี้ก็มาออกมุกดาหารแล้วไปแล้วไปวิ่งนู่นเลยแล้วมีรถถัด
ใช่
มาซ่อมไหมพี่
ก็มีรถ ถึงระยะกิโลเช็ค
อ๋อ
ก็เข้ามาครับผม
เดี๋ยวรถเราก็จะรีบไปเข้าป้ายนะคะพอออกทุ่มครึ่งนะก็ขอบคุณค่ะพี่ที่ให้ข้อมูลนะคะ
ครับโอเค ครับผม ครับโอเคโชคดีครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะคะผู้โดยสารที่ต้องการไปนะคะก็
ครับผม ครับโอเคขอบคุณครับ
สอบถามเข้ามาได้นะคะ
ครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการไปเที่ยวสะหวันนะเขตนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะในคลิปพี่อ้อนะคะในใต้คลิปนะ และ ไปมุกดาหาร รีบไปเข้าป้ายนะคะก็ สำหรับข้อมูลต่างๆก็ สอบถามไปได้ที่เบอร์โทรที่สถานีนะคะแล้ว ผู้โดยสารที่ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะในคลิปพี่อ้อนะจะเดินทางไปไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรือไม่ก็สอบถามมาได้ที่ ID Line พี่อ้อนะคะ ก็ยินดีตอบนะคะการเดินทางเข้ามาจะเดินทางไหน ซื้อตั๋วไว้ ขึ้นรถไม่ถูกจะให้พี่อ้อไปไลฟ์ดู จะให้พี่อ้อไปไลฟ์ให้ดูหรือว่าไปถ่ายคลิปให้ดูก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยเนาะตอนนี้พี่อ้อยืนอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะคะชานชาลาที่5พี่เขาอยู่หลังปั๊มนะคะ รถ 99 จองตั๋วสามารถจองตั๋วในแอปพลิเคชันพี่อ้อแนะนำทุกคนนะคะให้จองตั๋วใน e-ticket e-ticket ถ้าเราโหลดแอปแล้วอ่ะเราสามารถเข้าไปดูได้นะว่าที่นั่งว่างไหม เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะไม่ต้องเสียเวลามาที่หมอชิตนะคะ ที่นั่งว่างไหมแล้วก็เข้าไปดูกดเข้าไปดูใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยนะคะกดเข้าไปดูได้เลยว่าที่นั่งว่างไหมเรากดจองเราสามารถจ่ายตังค์เลยนะเพราะว่าพอเรากดจองแล้วอ่ะมันจะมี QR code ขึ้นให้เราจ่ายตังค์ได้ เราก็แคปหน้าจอพี่อ้อเคย ผู้โดยสารไม่กล้าจ่ายตังค์พี่อ้อก็ เราแคปหน้าจอแล้วก็สแกนจ่าย ก็สแกนได้จ่ายตังค์ได้แต่ว่าพี่อ้อไม่ได้สแกนลองเฉยๆว่ามันจ่ายตังค์ได้ไหมพอก็บอกเขาว่าน้องเขาก็จ่ายตังค์ได้เลยเรามีที่นั่งชัวร์พอเรามีที่นั่งแล้วเราก็สามารถมา เอาแคปหน้าจอมันมีเลขที่จองมาแลกตั๋วได้ที่หน้าช่องได้เลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาจองตั๋วที่หมอชิตเนาะ ใครไม่รู้อะไรทักเข้ามาถามพี่อ้อได้พี่อ้อจะบอกทีละขั้นตอนนะคะตอนแรกพี่อ้อก็ไม่กล้าเหมือนกันไม่เป็นคนเราต้องมีครั้งแรกนะคะ มันจะสะดวกมากเลยนะในการจองตั๋วและไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ แต่ถ้าไม่รู้จริงๆก็ฝากพี่อ้อซื้อตั๋วได้พี่อ้อจะใช้น้องเขาไปซื้อให้อีกทีหนึ่งนะคะก็จะโทรบอกอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถพอจะหาตั๋วให้ตรงไหนว่างตรงไหนว่างนะคะตรงไหนมีที่หรือว่าถ้าจนปัญญาจริงไม่มีก็เราก็ได้ล่วงรู้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยจะได้รู้จักเพื่อนที่หมอชิตนะคะ ฝากกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะจะได้รู้จักคนที่หมอชิตเนาะมีอะไรเราก็จะได้ถามไถ่พูดคุยบางทีมีปัญหาตั๋วหายอย่างเงี้ยทำยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะในช่องพี่อ้อคนหมอชิตนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักหรือรู้จักแล้วช่วยแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้จักบ้างเพราะว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์แก่ คนอื่นที่ ไม่รู้เนาะ มันเป็นประโยชน์จริงๆนะ วันนี้พี่อ้อก็ตอบหลายอย่างมากเลยตอบเรื่องการจองตั๋วทุกวันเลยนะแต่ไม่รำคาญนะคะมันเป็นอะไรที่สนุกนะ ในด้านบริการนะคะไม่รำคาญนะรับรอง แต่บางทีก็ช่วงนี้จะเข้าไปดูบ่อยนะในไลน์พี่อ้อนะในแอปพลิเคชันพี่อ้อจะเข้าไปดูบ่อยนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเป็นเพื่อนกันนะคะอย่าลืมมาเพื่อนคุณอยู่หมอชิตนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิต